สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องค่ะ ฮอดหน้างานแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นที่พักแรมนะคะ เพราะว่ามื้อนี้บ่มีงาน มาฮอดจอดถึงแล้วนะคะ วัดโนนศรัทธาชุม อยู่เพชรบูรณ์นะคะ วัดงามแฮงนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง พุ้นนะ สวยมาก คือบ่โฟกัสล่ะ งามแฮงนะคะ งามแฮง พุ้นแม่ ห้องน้ำพุ้น เนี่ยนะ โอ้ บรรยากาศดีแฮงนะคะ เห็นภูเขาบ่ นี่ อ๋อ เราจะเห็นนะคะ เพิ่นกำลังสร้างตัวนี้ อุ้ยภูเขา อุ้ยภูเขา เพิ่งเห็นภูเขานะคะ นู่นภูเขา อุ้ยภูเขาเยอะมากเลยอะ ตอนลงมาบ่ได้เบิ่งหยังเลยนะคะ อุ๊ย งามแฮง งามแฮง อุ้ยภูเขาสวยมากเลยอะ อุ้ยสวยมากเลย สวยมากมาก ยูริ หนูมีสาดกี่ผืน หนูมีสาดกี่ผืน หนูมีสาดจักผืน โอเค พี่ก็หาไม่เจอนี่ รถบัสมาฮอดสามคันแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ อุ้ยแม่ สวยมากเลยอะ นี่ฮอดสามคันแล้ว เหลืออีกคันหนึ่งนะคะ โอ้ย สวยมาก พุ้น ว้าย ทางนู้นก็มี อันนั้นสิเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ สวัสดีค่ะ กับอากาศแดดร้อนๆ คลิปแรกในรอบเดือนเพราะว่า จักสาดอยู่ไส
ก็สาดแม่สีแดงมันพากันไปทางใดบ่ ถิ่มทางใดบ่
พี่ว่าซื้อมาแล้วเขาเอาไปแม่ จักซื้อมาให้ใส่ ซื้อมาให้เขาใส่ บ่เห็นก็บ่ใส่ ภูเขางาม แต่ว่าภูเขางามแฮงแม่เบิ่งก่อน สวยอ่ะ ชอบอ่ะ อุ้ยกบบักทันนะคะว่าแต่เห็น ปภาดาประทับใจสิ่งนี้มาก ให้น้องเป็นหาบ อ้ายอาสาเป็นแฮ ภูเขางามแฮงพี่น้อง หม้องนี้สิเป็นหม้องพัก เดี๋ยวพาขึ้นไปนะคะ นี่ก็ห้องน้ำย่างไปสักไกล อุ้ยนี่ก็ห้องน้ำฉันย่างไปบักไกลหนึ่ง พูนฉันย่างออกไปทางพูน
นี่ก็ยังบอกอยู่ว่าหน้ารถบัสขวามือสองห้อง
บ่ได้ฟังคนนกกระตือน
เข้าไปปะนี่
เขาแล้ว
ห้องน้ำมีไกลปะ
ไกลอยู่พูน
แต่ว่าเลิศ
เลิศอุ้ยห้องน้ำเลิศแห้งประทับใจแห้งลงมาเราบ่เห็นภูเขาถ่ายคลิปทอดแต่เห็น วันนี้นะคะเราจะไปซักผ้า
ตลาดที่ใส่นี่
อุ้ยฉันเห็นซิงซ่าพุ่น
หน้าอะไรอ่ะร้านหมูกระทะเหรอทำไมมัน
อยากกินแท้อะ วันนี้พักแล้วอุ้ย สวัสดีค่ะพี่โชคชัยนะคะ อุ้ย โอ้ยไก่ลงคลิปนี้ ได้อยู่ได้ล่ะ
แต่จักบาท
ไปสิบาท <laughs> ประทับใจปะล่ะเก่งปะแม่ภูเขางามมาสันแม่ อีหยัง โบเมนบอกว่าภูเขาเว้ยของน้ำ นี่นะคะ พักแรมบนนี้นะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ เขาบอกว่ามีเครื่องซักผ้าอยู่ที่อ้าย อยู่ตลาดค่ะหนูยังบ่รู้ว่าตลาดอยู่ไสอยู่นี่ โอ้ยวัดกินค่ะวัดกิน ฮะ ทางพี่ก็ได้แม่ สวัสดีค่ะพี่บีมเอาเลยหนูเจ็บคอ กินหยังก็บ่แซ่บ สาดท้าย
พี่ก๊อฟนอน
นี่นะคะนอนเถอะพี่ เออเพิ่นคือหอพัดลมมาให้น้ำดีค่ะเย็นแห้งได้พี่ เย็นแห้งนะคะบอกเลยว่าเย็นแห้ง ไปเนี่ย คุณแม่ เดี๋ยวไปหาสาดก่อนนะคะ หามาก่อน นั่งนำแหน่สาดหาบ่พ้อ นั่งนำแหน่หาสาดบ่พ้อ
เอาชายผู้ชาย
จัก สวัสดีค่ะ โก้ลำเพลิน Official ก่อน บ่แม่นบ่
รถสกอตลำเพิ่นออฟฟิเชียล
เป็นหวัด เบิ่งฉันเห็นภูเขาฉันสะออนแรง
เออเนี่ยงามหลายพี่น้อง
ฉันเป็นคนที่มักภูเขาแรง งามแรง เมื่อวานก็ภูเขา แต่มื้อนี้ภูเขาหลายกว่า เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปค่ะ
ขึ้นนี่ อย่าพึ่งเดี๋ยว
อิหยัง
ตอนนี้
ฮะ
มันมีอันนั้นใส่บ่
ฮะ
ฉันทายไว้อยู่เมื่อวานนี้
ใคร
มันไหลลงมาหาซึ่งงาน
ตอนเช้าบ่
เออ
เออ เห็นอยู่ นี่ก็ได้คลิป งามแรงพี่น้อง
อืม เดือดแบบ
สวยมาก
แต่เขาก็ตกใจเอ้าอย่างเดียวขึ้นไปเลย
คอมันหัก
ตกไม่ได้ตกใจหมอกนี่
ตกใจคอพัดลม
ตกใจพัดลม
เดี๋ยวหาพัดลม เอ้ย
อี
สาดหาย
อี อุ้ยมันเสียงดังมากเลยนะอย่าเปิดนะขอร้อง
จะได้นอนหลับไง
อืม
แต่มื้อนี้หม้องนอนเยอะแยะค่ะ เลือกนอนเลย ตามใจฉัน มื้อนี้ทำการแสดงพักแรม
มันนี่คืออย่างมองนอนตามใจฉัน
เออ หม้องนอนตามใจฉัน แต่ว่าอยู่เทิงเย็นเย็นเดะ
อืมเย็นเย็นเพราะว่ามันเป็นปูนไง แล้วคราวนี้มันเป็นปูนเลยมันชนะแล้วใช่ไหม
แล้วเพิ่นกำลังสร้างนะคะ เขาเอิ้นหยังนี่ โบสถ์บ่หรือหยัง บ่แม่นโบสถ์ วิหาร
มันคือหยังวะ
บ่รู้
มันคือหยังมานี่
เขาเอิ้นหยังนี่
โบสถ์บ่เขาเอิ้นโบสถ์ด้วยเนาะ
โบสถ์บ่ แล้วรูปเทิงๆสีทองๆ เขาเรียกว่าอะไร
นิมิตรูปนิมิตหรือเปล่า
ไม่ใช่ เป็นรูป รูปคนนะ รูปเด็กน้อย รูปไผบ่รู้
อยู่ไหน
เทิงๆ
เออเพิ่นนับถือหรือเปล่า
เออเป็นรูปปั้น อ๋อ บ่ ปภาดาก็บ่รู้นะคะ ต้องขอโทษขออภัย แต่ก็อยากรู้คือกันก็เลยสอหมู่
เปิดให้ไผน่ะ <laughs> เชิดจัง
ประทับใจหลาย ถึกแต่ห่ม
ฮะ เชิดเกินนะถ้านั่งขึ้นนะได้อยู่แต่ถ้านอนลงอะไม่น่าจะขึ้น
โอเค
สิวขึ้นนะ
อักเสบ สิวผู้สาว
สาวเราบอกแม่
สาวแล้ว
อายุเท่าไหร่ละ
สิวผู้บ่าว 20 สิ้นเดือนก็21
เท่ากันแต่ว่าเธอเกิดก่อนฉัน
เท่ากันแต่เธอเกิดก่อนฉันคืออะไรวะ
เธอเกิดก่อนฉันไงประมาณ1 วิ
โอ้
ฉัน 20 ของเธอ
ฉันเกิดสิ้นเดือนพฤษภา เธอเกิดสีหยัง
ฮะ ที่48
เธอรุ่นน้องฉันค่ะ ฉัน 47 สิ้นเดือนฉัน21
เตี่ย เจ้าหน้าก็21เท่ากันแล้วกับหมู่กันเธอเอา
หมู่กันหม้องใด
เอากับ 21ไง
ปีหน้าพู้น เธอ21ปีหน้า เพราะว่าเธอ20ปีนี้แล้วไง
ฉันเธอจะฮอดแล้ว
ฉันสิสิ้นเดือนนี้
อืมเปล่าเท่า
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอให้คลิปอัพลงได้นะคะ บ๊ายบายนะคะ
เอาคือว่าจั่งซั้น
ย้านสัญญาณบ่มี
มี
บ่ บ๊ายบาย